สวัสดีครับ บ่าย 3 โมงกว่าครับ ฝนแล้งได้ 2 วันแล้วนะครับ ตกทุกวันครับ ก่อนหน้านี้ครับ ตกหนักด้วยครับ วันนี้เลยมาหมายกระชังดูครับว่าหลังจากฝนแล้งปลาเข้าหรือยังครับ เพราะว่าถ้าปลาเข้าที่กระชังนี่ เราจะได้เดินทางไปหาหมายอื่นตกกันดูต่อนะครับ แต่ตอนนี้เรามาลองที่หมายกระชังก่อนครับ ว่าถ้าปลาเข้าก็น่าจะมีปลาเข้าที่อื่นด้วยนะครับ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ผมเอาปลาทูแขกมาอย่างเดียวครับผม ไม่แล้วแต่เดียวตรงนี้เป็นฝูงเลย
ไม่มีโดนอยู่เลย เดี๋ยวมาอยู่นี่แล้ว
นั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
นี่กำลังนี่เนี่ย
ข้างล่างขี้กลางแล้วไปบังตรงกลางนี่
ไม่แล้วคุณ
ไอ้โกนะ
เออแต่คนกำลัง ตรงนี้ไม่มีแล้ว
นี่อยู่ข้างหน้าผมไหม
เออนี่คุณนี่มาอยู่ข้างนี้แล้วไม่ได้ทนไม่ได้
นี่อีกฝ่ายด้วยบังข้างนู้น มันนี่แหละนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วนั่นอยู่ข้างหน้าเลย
มันเทียน
นี่อยู่ข้างหน้า
มันอยู่ใต้หัวเรือ
นี่อยู่ข้างหน้าแล้ว
ครับอยู่ใต้หัวเรือ
ผมเหลนอยู่ผมบอกบางเนี่ยเวียงถ้าเวียงได้เลยอย่าเข้ามาแดงเดี๋ยวมันถอยละนั่นนั่นนั่นมันเลย นะ
บ้างเองบ้างเอง
มันไปแล้วนั่นฝูงใหญ่เลย
คนดำอยู่ไหนเดียววะ
ตรงเนี้ย
ฮะ
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยนั่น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 ไปแล้วเอา
ไหน
นี่ข้างหน้าเลย
แม่นอ่ะ
เอาตา โอ้โหได้แล้วมันข้างหน้า
ว่าอยู่ที่ทันไม่ทัน
แต่ว่าแห่ถ้าเบาน่าจะไม่ทันมัน
เบา
แต่เดี๋ยวมันมาตรงนี้ฟุ้งใหญ่เลย
เออ ไม่ไกลทันเบา
แม่บอกว่าหัวแต่เดียวนะ
ครับผม
เฮ้ยนักกว่า
ดู
นู่นมันถอยเรือเนี่ยพอเรือเรามามันนี่ไปเรื่อย
ครับนัวนั่นนะ เดี๋ยวไปนู่นคนนู้นใหญ่โตไอ้ขี้กลางอยู่ใต้
ที่กลางอยู่ตายแล้วคนอยู่บน
เออคนไม่ติดเลยไม่ทันเลยอย่างขี้กลาง
ติดที่กลาง
ไม่เยอะอันนี้ไม่เยอะ แต่ก็
แต่เดียวร้อยกว่านะโอ้ไม่เยอะเลยบางนู้
โอ้เล็กโคน
โอ้เล็กโคเนี่ยหมดแล้วโอ้
เล็กโคนเล็ก
โหเล็กโคนทั้งยวงเลยปานครับผมเล็กโคนทั้งนั้นผมว่าแล้วไม่แต่เดียวบอกบางแล้ว
เดี๋ยว
ว่ามันเข้ามาเป็นฟูงเลยเล็กโคนไปใช่ไหม
เล็กคนเล็กคน
ไม่มีกี่กลางเลยนะ
เออที่กลางไม่ติดตัว
ปานเนี่ยแต่
นั่นนั่นคนดำมันนั่นนะ
ครับแต่นู้ดู
เดี๋ยว ต้มตอนหวานเอาไปต้มทอดที่ไปถึงชิ้นหัวถึงอร่อยมัน
โดนเรียกเกี้ยวทำเยื่อเป็นจบปลาผงแดง
เอออย่าเป็น เอออย่าเป็นเออไม่แน่หรอกนี่
เตือนได้มันเบ้เนี่ยแต่
มัน เดี๋ยว
นู่นเหล็กโคนครับผมนี่ปลาเหล็กโคนทั้งนั้นเลยครับ แหเดียวเต็มครับผมนี่
เดี๋ยวลองเดี๋ยวก่อน
ปลาเหล็กโคนไอ้นี่ด้วยครับผมนี่
ทอดมันเว็บเลย
ตอนนี้ฝูงปลาแหลกโคนเข้าเยอะมากครับนี่ครับ ดูยากนะครับ มันสะท้อนแสงนี่ปลาแหลกโคนทั้งนั้นเลยครับ นี่บังเหมผมทอดแหครับเมื่อกี้เหวี่ยงแหครับ ได้มาเหมือนจะเป็นถังเลยครับนั่นครับ ปลาแหลกโคนทั้งนั้นเลยครับผม นี่เห็นไหมครับ ผสมกับขี้ก้างครับผม เต็มเลยครับ
นี่ของแท้เลย
นี่นั่นของแท้ครับนั่นแหลกโคนของแท้ครับผม นี่เยอะแยะเลยครับ
เยอะ
เจอนกติดข่ายเดี๋ยวต้องช่วยครับ นี่ครับ เดี๋ยวช่วยนกก่อนนะครับ เรียบร้อยครับนี่ครับ นกครับติดข่ายไปแล้ว ฮะ เงียบ ก็เหลือ ได้เหลือโง่ มาครับโอ้ว่าไปแล้ว ผมเจอกำลังจะวางคันเบ็ดครับผม ปลาแป้น เนี่ย ปลาแป้น ปลาแป้น โอ้ อีกแล้วครับ ปลาอะไร โอ้ข้างปานคราวนี้ ตัวสวยเลยครับ ข้างปานตัวนี้ตัวใหญ่นะครับเก็บได้ครับ ข้างปานไซส์สวยครับผม นี่ครับ ข้างปานไซส์สวย ชอบปลากินอีกแล้วครับดึง นั่นดึงครับวัดอยู่ไว้อยู่ ข้างปานไซส์สวยอีกแล้วครับ สองตัวแล้วครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยครับ เห็นไหมครับ บัง ได้คางไฟสองตัว ดีมาก <laughs> อย่างดีนะบังนะ ดีกว่าน้ำเปล่านะ เหยื่อมาวันนี้
ไม่มา กะ
กะเหยื่อ เศษเหยื่อ
ได้ไหม
ปลาครับ ดึงครับ ดึง โอ้โห โอ้ ดึง ดึง ดึง
มันไม่ได้นะ
ปล่อยแล้วครับ
ได้ตัวช่วยอะ
วัดไม่ทันนะครับเมื่อกี้
ได้เป็นแค่
อะไรอ่ะ ตอดอยู่ครับ ตอดอยู่ ตอด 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 ผมก็ยังไม่รู้เงื่อนไขเหมือนกัน
ว่าให้เป็นห้อง
ไม่ ไม่ใช่เป็น
ตั้งเลย
ครับ แต่ว่ามันก็คงจะคล้ายๆ ไอ้นั้นแหละ วัดนี่อยู่ครับ อยู่ อันนั้นนะ โอ้
ติดแล้ว
ลงแล้ว ไม่รู้ปลาอะไร โอ้ คางไฟตัวใหญ่บังนะ ปานตัวใหญ่มากเลยครับ โอ้
ใหญ่ไหม
ใหญ่ ใหญ่ คางไฟตัวใหญ่เลย โอ้โห ใหญ่ได้อยู่เนี้ย เออ ข้างปานตัวเบ้อเร่อเลยครับตัวนี้ ครับ คางไฟตัวใหญ่เลยบัง
เออ ตัวนั้นนั่น
ใช่ คางไฟได้ใหญ่แบบนี้เหรอ ได้อะ นะ
เลยเนาะกันนะ
ใหญ่เลยเนาะ เฮ้ย นี่ ข้างปานครับผม ตัวนี้ตัวสวยมากเลยครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ ไม่รู้เห็นไหมครับ มุมกล้อง ข้างปานใหญ่ครับตัวนี้ ใหญ่ ใหญ่ ใหญ่
ภาษากลางไม่ใช่ข้างปานนะ
ข้างปานครับ ตัวใหญ่จังตัวนี้ นี่ครับ 4 นิ้วเลยครับตัวนี้ นี่ สวยงามครับ โอ้ ข้างปานได้ใหญ่แบบนี้เหรอ ดึงครับ ดึง ดึง วัด อยู่ไหม ไม่อยู่ครับผม ปลาอะไร ดึงครับ ดึงออกขวาไปแล้วครับ ปล่อยแล้วครับ ดึงครับผม ดึง ดึง วัด อยู่ไหม อยู่ โอ้ ข้างปานตัวใหญ่อีกแล้วครับ โอ้ ลงมาแต่น้อยนี่ตัว <laughs> ปานใหญ่อีกแล้วครับผม ตาย นี่ครับ ข้างปานอีกแล้วครับ ตัวสวยๆ ทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับผม ข้างปานครับ 6 โมงกว่าแล้วครับ 7 วันเต็มๆ ครับ กับการหาปลา ไม่มีปลาเลยครับ เพิ่งมาได้วันนี้แหละครับ ก็มาดูผลงานวันนี้กันนะครับ นี่ผมลงอยู่เหลือ 3 เหยื่อนะครับ แต่ผมขอปิดคลิปก่อนนะครับ เดี๋ยวเบ็ดหมดนะครับ ก็มีข้างปานครับ 4 ตัวครับวันนี้ นี่ข้างปานตัวนี้ไซส์สวยครับ ข้างปานชมพูนะครับ ไซส์ใหญ่ 1 ตัวครับ รองลงมาตัวหนึ่งครับ แล้วก็ไซส์เล็กอีก 2 ตัวครับผม มี 4 ตัวครับ ได้ปลา นั่น นี่ 4 ตัวเอง ไปก่อนนะครับคลิปนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ สวัสดีครับ ปลา 4 ตัว ตัวนี้สวยครับ ตัวนี้สวย 4 ตัว